มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตผู้พิพากษา พูดถึงกกต.และสสไร้คุณภาพ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าชูชาติได้โพสต์ข้อความระบุว่าพรป.การเลือกตั้ง สสมาตรา เจ็ดสิบสาม ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อจูงใจให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อที่จะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดการที่พรรคการเมืองต่างๆหาเสียงโดยการประกาศว่าจะแจกเงินแก่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเช่นแจกเงินดิจิทัลแก่ประชาชนทุกๆคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน จ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้ลูกจ้างวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จ่ายเงินให้เด็กแรกเกิด สามพัน บาท เด็กเล็กเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผู้จบปริญญาตรีต้องได้รับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท และจ่ายเงินให้แก่คนชราเดือนละ สามพัน บาทเป็นต้น การหาเสียงโดยการจะแจกจ่ายเงินดังกล่าวทำให้ประชาชนหลงเชื่อ จึงเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งสสและเลือกพรรคนั้นๆ โดยหวังว่าจะได้รับผลประโยชน์ตามที่พรรคการเมืองต่างๆหาเสียงเอาไว้ อันเป็นผลประโยชน์ให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองที่หาเสียงดังกล่าว ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นจำนวนมากๆทั้งสสเขต สสบัญชีรายชื่อ ทั้งๆที่การหาเสียงเช่นนั้นย่อมให้เห็นว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่งอย่างชัดเจน แต่กกต.กลับให้ความเห็นว่าสามารถทำได้ เพราะเป็นเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองตามพรบ.พรรคการเมือง อันเป็นกฎหมายคนละฉบับกัน จึงไม่ควรที่จะเอามาตีความเพื่อยกเว้นการกระทำความผิดตามพรบ.การเลือกตั้งสส จึงมีเจตนารมณ์ที่ต้องให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมถ้ากกต.ไม่ปล่อยปละละเลยให้พรรคการเมืองและผู้สมัครรับเลือกตั้งซื้อเสียงกันได้ ทั้งนี้กกต.เห็นว่าชอบด้วยกฎหมาย และเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่กกต.ก็ไม่ดำเนินการใดๆ ทั้งๆที่มีการใช้เงินซื้อเสียงกัน ซึ่งประชาชนต่างก็รู้กันดี ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้ากกต.ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเคร่งครัดตามบทบัญญัติของกฎหมายอย่างละเอียดรอบคอบ ดังเช่นที่กกต.ชุดแรกได้ประพฤติปฏิบัติเชื่อได้ว่าสสคงมีคุณภาพมากกว่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน และการเมืองของประเทศไทยคงต้องไม่เกิดวิกฤตเละเทะอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ